ประโยชน์ในเรื่องที่สองที่พรรคก้าวไกลจะได้นั่นคือใช้ศึกสงครามมวลชน เป็นแรงกดดันและปิดล้อมไม่ให้พรรคเพื่อไทยกล้าทรยศหักหลังต่อ MOU พรรคก้าวไกลกำลังปลุกยักษ์ที่หลับอยู่ให้ตื่น กดดันไปที่สมาชิกวุฒิสภา ให้สมาชิกวุฒิสภายอมที่จะเปลี่ยน ความเชื่อของตนเอง ยอมที่จะเปลี่ยน ความคิดของตนเองจากที่ไม่โหวตเห็นชอบคุณพิธา ให้โหวตเห็นชอบ กล้าหาญ ที่จะยอมแหกวงล้อมออกมาจากการปิดล้อม ของอำนาจเผด็จการที่แต่งตั้ง บุคคลเหล่านี้ไปเป็นสมาชิกวุฒิสภา นี่คือกดดันไปที่สวโดยตรง ให้สวนี่ โหวต เพื่อรักษาไว้ซึ่งเจตนารมณ์ ของพี่น้องประชาชน และก็เป็นการขู่ ให้เหล่าดีฟสเตททั้งหลาย หยุดการแทรกแซงทางการเมืองหยุดการชี้นำทางการเมือง ที่กำลังชี้นำหรือแทรกแซงทางการเมืองไปที่สมาชิกวุฒิสภา ไม่ให้เขาโหวตเลือกพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นี่คือสิ่งที่ พรรคก้าวไกล จะได้ประโยชน์จากการเปิดศึกสงครามมวลชนครั้งนี้ ส่วนจะสำเร็จ ทำให้สว ยอมมาเลือกแหกคอกมาเลือก พวกดีฟสเตท หยุดการแทรกแซงทางการเมือง ไปที่สมาชิกวุฒิสภาหรือไม่นั้น ยังไม่มีคำตอบครับ จะสำเร็จหรือไม่ ไม่มีใครรู้ จะสำเร็จในวันที่13เลยหรือไม่ไม่มีใครทราบ จะสำเร็จในวันที่19ไหมไม่มีใครรู้อีกเช่นกัน แต่เมื่อได้เดินหน้าไปแล้วนี่ ก็ต้องทำครับ ประโยชน์ในเรื่องที่สองที่พรรคก้าวไกลจะได้นั่นคือใช้ศึกสงครามมวลชน เป็นแรงกดดันและปิดล้อมไม่ให้พรรคเพื่อไทยกล้าทรยศหักหลังต่อ MOU ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 MOU 8 พรรค ที่ 8 พรรคจะต้องจัดรัฐบาลด้วยกัน ไม่ให้เพื่อไทยกล้าหักหลังไม่ให้เพื่อไทยกล้าทรยศหรือตีจาก และ ไม่ให้พรรคเพื่อไทยกล้าทรยศต่อข้อตกลงร่วม2พรรค โดยเฉพาะ ข้อตกลงข้อที่ 3 นั่นคือการเสนอ สนับสนุน นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี อย่างสุดความสามารถ เขียนไว้ในข้อที่ 3 ในข้อตกลงระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยที่แถลงให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศทราบในวันที่ 3 กรกฎาคม ท่านทั้งหลายครับ นี่คือประโยชน์ ที่พรรคก้าวไกลจะได้จากการเคลื่อนมวลชน เปิด ศึกสงครามมวลชนในครั้งนี้ ได้ประกาศอย่างเป็นทางการโดยพฤตินัยแล้วนะครับ วันที่ 9 ที่เซ็นทรัลเวิลด์ วันที่ 10 ที่ปทุมธานี และ เชื่อแน่ว่า วันที่ 13 จะมีคนไปที่หน้าอาคารรัฐสภาเป็นจำนวนมาก เมื่อ ได้ประโยชน์แล้ว เราก็ต้องไปพูดเรื่อง เสียประโยชน์ หรือความเสี่ยง แล้วพรรคก้าวไกลเสี่ยงอะไร นี่ก็เป็นคำถามสำคัญนะครับ เป็นคำถามสำคัญว่า ถ้าพรรคก้าวไกล มั่นใจ ว่า สมาชิกวุฒิสภาซึ่งคุณวิโรจน์และคุณสิริกัญญาจากพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นผู้นำของพรรคทั้งสองท่านเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนแสดงความมั่นอกมั่นใจว่ามีสมาชิกวุฒิสภามากกว่า80คนหรือจะเป็น100คนนี่ มาลงคะแนนในความเห็นชอบคุณพิธาและให้เป็นนายกรัฐมนตรี หากมั่นใจ อย่างนั้น แล้วจะเปิดเกมเปิดศึก สงครามมวลชนทำไม นี่เป็นคำถามครับ และคำตอบก็อยู่ในตัวเองนั่นก็คือว่า ไม่มีอะไรมั่นใจได้เลย เพราะเรื่องนี้มันคือได้ กับเสีย ไม่มีเสมอครับ ถ้ามา80คนเหมือนอย่างที่ แกนนำพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์ไว้ ก็ได้ก็คือคุณพิธาก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ได้สมใจพี่น้องประชาชน แล้วถ้า80คนนั้นไม่มาเลือกเพราะตอนนี้แสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนเพียงแค่5คนเท่านั้นเนี่ย อีก70กว่าคนเนี่ยอยู่ที่ไหนไม่รู้ แล้ว70กว่าคนไม่มาเลือก ก็เสียครับก็คือคุณพิธาก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลยงานนี้ จึงมีแค่2ทางก็คือได้กับเสีย ไม่มีเสมอ ดังนั้นเมื่อพรรคก้าวไกลตัดสินใจ เปิดเกม ศึกสงครามมวลชนนั่นแสดงว่าไม่มีใคร ไว้วางใจสถานการณ์นี้เลย ไม่มีใครในพรรคก้าวไกล มั่นใจ ตัวเลข ที่แกนนำพรรคเพื่อไทยประธานโทษแกนนำพรรคก้าวไกล สองท่าน ไม่ว่าจะเป็นคุณวิโรจน์คุณสิริกัญญา ได้ บอกกับสื่อมวลชน ผ่านไปยังพี่น้องประชาชนทั้งประเทศว่า เขาได้แล้วสว 80 ถึง 100 คน ถ้ามั่นใจ การเปิดเกมศึกสงครามมวลชนจะไม่เกิด เพราะนิ่งแล้ว แต่นี่ แสดงว่า ยังไม่มั่นใจ จึงต้องการจะใช้เกมศึกสงครามมวลชนกด ให้สมาชิกวุฒิสภาซึ่งรับปากไว้ 80 ถึง 100 คนนี่ ไม่ผิดคำพูด ที่ได้รับปากไว้กับพรรคก้าวไกล แล้วถ้าผิดคำพูด พรรคก้าวไกลเสี่ยงอะไร นี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ พรรคก้าวไกลกำลังปลุกยักษ์ ที่หลับอยู่ให้ตื่น ถ้าเปรียบเทียบกับนิยายอาหรับราตรีก็คือ อาลาดิน กับยักษ์ในตะเกียงวิเศษ ตอนนี้พรรคก้าวไกลเป็นอาลาดิน กำลังถูไปที่ตะเกียงเพื่อที่จะปล่อยยักษ์ที่ถูกขังอยู่ในตะเกียงเนี่ยให้ออกมานอกตะเกียง นี่คืออุปมาที่ผมเปรียบเทียบ พรรคก้าวไกลกำลังปลุกยักษ์ ให้ตื่นจากความหลับไหล ปัญหาที่ต้องขบคิดต่อไป และต้องเป็นเรื่องที่ต้องคิดต่ออย่างจริงจังว่า เมื่อพรรคก้าวไกลปลุกยักษ์ให้ตื่น ยักษ์ได้แสดง ภาพปรากฏ ทำมึนมหึมาตัวใหญ่แล้วนี่ พรรคก้าวไกล สามารถจะควบคุม ยักษ์ตนนี้ได้ไหม สามารถควบคุมยักษ์ตนนี้ไม่ให้อาละวาด ไม่ให้สร้างความเสียหาย ไม่ให้บุกทุบทำลายสร้างความเสียหายให้กับทุกฝ่ายทุกองคาพยพในสังคมได้หรือไม่ เป็นคำถามที่หลายคน ก็อยากทราบคำตอบเช่นเดียวกัน ยักษ์ที่ว่าก็คืออารมณ์ของประชาชน ยักษ์ที่ว่าก็คือพลังของมวลชนมหาศาลที่ไม่พอใจ ต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในที่ประชุม รัฐสภา คือคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ยักษ์หลับอยู่ลักยักษ์ถูกปลุกขึ้นมา ควบคุมไม่ได้ ท่านทั้งหลายครับ ความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอน